ตัวเจ็บอีกตัวหนึ่งคือ แทนโรคที่ไม่สามารถคาดเดาได้คือดาวมฤตยู
อืม
ดาวมฤตยูน่ากลัวมากนะดาวยูเรนัสดาวมฤตยูเนี่ย
ค่ะ อืม
พื้นที่ที่ดาวมฤตยูไปอยู่เนี่ยเขาจะทำลายหมด
อื
เขามีคุณสมบัติของการทำลายอยู่แล้วมฤตยูเนี่ยมันจะกัดกร่อนทำลายการทำลายของมฤตยูเนี่ย
ม ค่ะ
แตกต่างจากการทำลายของดาวราหู นะคะดาวราหูเนี่ยจัดไปเลย ถ้าอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นไปเลย อยู่ร่วมกับราศี อะไรราศีนั้นก็เสียหาย
ถ้าจันทร์ อาโอเค
นะอยู่กับพระจันทร์เนี่ย
ตาก็เสียหาย
ตัดไปเลยนะคะหนึ่งตาเสียหายสองเต้านมเสียหายไปละถูกตัดไปเลยจบเรื่องของเขาเขาจัดการไปเลยแต่มฤตยูไม่ใช่อย่างนั้นมฤตยูเนี่ยจะค่อยๆกัดกินทำลาย
อืม
อวัยวะช่วงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าปวดอวัยวะช่วงไหนที่หรือในตามที่ตามภาพนรลักษณ์เนี่ยมฤตยูไปสถิตเนี่ยต้องระวัง
อ
ตรงอวัยวะช่วงนั้นมันจะถูกกัดกิน
ืม ค่ะ
หรือเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุขึ้นมากับอวัยวะช่วงนั้น